สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ร้ายนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ Death The Empress แล้วก็เป็นไพ่หกถ้วย สิบไม้ ไพ่สามดาบ อัศวินถือถ้วยนะครับ แปดถ้วย ห้าถ้วย อ่า หนึ่งดาบนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายคิงถือดาบ อิทธิพลใต้สำรับเป็น The Magician ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกตัวตนของตัวคุณเองได้ไพ่ที่ดีมากๆเลย เป็นไพ่ The Empress The Empress เนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังเป็นตัวจริงของกันและกันได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศชายเพศหญิงเพศทางเลือก มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ successful ได้อย่างดีเลยแหละนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณจะเป็น The Empress ได้ มันก็อาจจะมีปัญหาบ้างอุปสรรคบ้างให้เราต้องแบกรับให้เราต้องเสียใจบ้างแต่สุดท้ายนะครับ จุดจบของสิ่งต่างๆอ่ะถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนา มีการเรียนรู้ มีการปรับ มีการดูแลเอาใจใส่ เทคแคร์กันและกัน บอกเลยว่ายังไงเขาก็แพ้ทางคุณแน่นอน กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ สำหรับความรักความสัมพันธ์ The Empress เนี่ยไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆ อ่ะ บางทีนั่งอยู่เฉยๆเขาก็รักนะครับ นั่นคือไพ่ The Empress นะ แต่ไม่ได้ว่าทุกคนนะครับ ว่าแบบนั่งอยู่เฉยๆแล้วเขาจะรักทุกคนเนาะ มันก็ไม่ใช่หรอก แต่หมายความว่าก่อนที่คุณจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วเขาก็รักเนี่ย แปลว่าเราก็ต้องเลือกถูกคนก่อนนะครับ หรือเราก็ต้องทำอะไรที่มันดีต่อเขาก่อน ไม่ใช่ว่าเขาติดหนี้เรา <laughs> แล้วเรานั่งอยู่เฉยๆเขาจะเอาเงินมาคืนเรา มันก็ไม่ใช่นะครับ มันก็อีกกรณีหนึ่งเนาะ เพราะ The Empress เนี่ยขึ้นมาเนี่ยแปลว่ายังไงเราก็มีโอกาสที่จะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแหละ อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปละนะครับ ที่เขาเนี่ยเอ็นเอียงมาทางเราชัวร์ๆนะครับ อีก ห้ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มเติม ก็อย่างที่บอกแหละว่าเราก็ต้อง take care ดูแลเอาใจใส่นะครับ พยายามอ่อนหวานอ่อนโยนนะ พยายามให้อิสระในการคิดการตัดสินใจกับเขาเนี่ย ยังไงความรักความสัมพันธ์ก็ win แน่นอนสำหรับตัวคุณเองนะครับ อะไรที่มันเป็นปัญหาในอดีต อะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันเจ็บปวดปวดร้าวในอดีตเนี่ยนะครับ พยายามจบมันไป ไพ่ที่ดีเนี่ยนะครับ ไพ่เดทเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะ บางทีมันก็ไม่ได้แย่นะครับ ไพ่ที่แย่มันก็คือหมายถึงจบ จบสิ้น หมายถึงเลิกลากันก็จริง แต่นะครับ ไพ่เดทเนี่ยที่ดีหมายความว่าอะไรรู้ไหม แปลว่าการจบสิ้นก็จริง แต่จบในลักษณะที่ว่าเคลียร์ความสัมพันธ์ แล้วเราจะได้ชัดเจนขึ้นกับในเรื่องของมุมมองความรักความสัมพันธ์นะครับ แบบนั้นเป็นต้น แล้วอะไรที่เรากำลังยึดติด อะไรที่เรากำลังเสียใจ อะไรสิ่งที่เรากำลังวิตกอยู่กับปัญหาสิ่งต่างๆนะครับ สามดาบมันคือความผิดหวังนานา คือไพ่เนี่ยไม่ได้เจาะจงว่าสามดาบมันคือแบบ third party อย่างเดียวนะครับ มันหมายถึง third party ก็ได้ แต่มันหมายถึงรูปแบบความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกตอบโจทย์ในบางอย่างก็ได้ เช่นนะครับ ไม่มีเวลาให้กัน อันเนี้ยก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นไพ่สามดาบได้เหมือนกันนะครับ เราอาจจะมีความ negative มีความรู้สึกเหมือนกับ มองไปถึงเรื่องของอดีต มองไปถึงในเรื่องของการที่เราไม่ถูกเติมเต็มนะครับ แล้วเราก็มามัวแต่ก้มหน้าก้มตาอยู่กับความผิดหวัง โดยที่เราลืมที่จะมองไปสู่อนาคตนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเคลียร์เนี่ยนะครับ เดทมันมาไง เดทเนี่ยเป็นเป็นพลังงานที่ดีแปลว่าการที่เราต้องจบต้องเคลียร์มัน อะไรที่จบแล้วเคลียร์ได้อะคุณจะไปในทิศทางที่ดี ไพ่เนี่ยสามใบนะครับ แล้วก็มีไพ่แบบนี้อีกสิบไม้ เราอาจจะแบกภาระแบกความรู้สึกเยอะเกินไปนะครับ คุณผิดหวัง คุณก็เลยแบกภาระมากเกินไปนะครับ จากความผิดหวังก็แบกภาระ พอแบกภาระแล้วก็วิตกกังวลแล้วก็เครียดอยู่กับสิ่งต่างๆ แค่คำว่าผิดหวังอย่างเดียว เราก็จะเหนื่อยล้าท้อนะครับ แล้วก็จมปลักอยู่กับอะไรที่มันยังไม่สามารถที่จะ move หรือ push เราอ่ะหรือหรือดึงเราขึ้นไปอ่ะนะครับ มันมีแต่แบบ push เราลงมานะ กดเราลงมาทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรล่ะ เหมือน เหมือนถ้าตกน้ำเราก็เหมือนมีใครดึงขาเราไว้อะหรือกดบ่าเราไว้ไม่ให้เราแบบ สูดอากาศหายใจนะครับ อะไรแบบนั้นอ่ะ มันก็เหมือนกับเราใกล้แล้วอะที่จะใกล้ฝั่งแล้วอะประมาณนั้น ดังนั้นก็อยากจะบอกว่าบางอย่างเนี่ยเสียใจได้นะ แต่อย่าแบกนะครับ เสียใจแต่อย่าแบกความทุกข์เอาไว้คนเดียว นะครับ อย่าแบกเอา อย่าแบกเอาความทุกข์เอาไว้คนเดียว แล้วก็อย่ายึดติดอยู่กับปัญหา อย่ายึดติดอยู่กับสิ่งที่มันสูญเสีย เห็นไหมครับว่าสองถ้วยมันอยู่ข้างหลังเนี่ย สองถ้วยเนี้ยนะครับ มันคือสิ่งที่เราต้องพยายามเคลียร์มันให้ได้ แล้วเราก็จะสามารถกลับมามีความสุขความสมหวังอีกครั้งหนึ่ง เพราะอะไรครับ คนเราอะนะ ต้องจบปัญหาให้ได้ก่อน แล้วคุณจะสามารถ move on กับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆ ไพ่ใบนี้แปดถ้วย แปดถ้วยมันมีสองนัยยะนัยยะแรกแปลว่าถ้าเราต้องการที่จะ move on กับในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้ามากับเดทแบบเนี้ยนะครับเราอาจจะผิดหวังซ้ำๆซากๆเราอาจจะมีปัญหาที่เราแบกรับมาเยอะเกินไปนะครับมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่า งั้นเรา ตัดจบดีกว่าไหม เราไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่าไหมไพ่เดทมันจึงมาตัดนะครับเพื่อที่เราจะได้ move on ไปในทิศทางที่ดีกว่าอันนี้สำหรับใครที่ต้องการเลือก move on นะครับไพ่เดทจึงมาผสมกับไพ่แปดถ้วยถึงจะแปลว่าการตัดจบและ move on ไปแปลว่าเราสามารถตัดใจได้เพราะเรามีความรู้สึกว่าอยู่แล้วมันไม่มีอนาคตอยู่แล้วปัญหามันไม่ได้จบอยู่แล้วมันเคลียร์กันไม่ลงและเราจะอยู่ทำไมนะครับถูกไหมบางคนก็เลือกตัดจบแล้ว move on ไปเลยอันเนี้ยมันเป็นหนทางแรกส่วนใครที่ยังตัดจบและ move on ไม่ได้ไพ่เดทกับไพ่แปดถ้วยยังหมายถึงว่าใครที่ยังไม่อยากตัดจบแปลว่าเราก็ต้องจบปัญหา จบกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราแบกรับกับเขาถ้าเรายังคิดว่าเราแบกรับเขาอยู่ตลอดเวลานั่นแปลว่าเรายังไม่สามารถผ่านวิบากกรรมเราก็จะยังไม่สามารถคืนดีกับเขาได้นะครับเราก็ต้องจบความรู้สึกที่มันผิดหวังความรู้สึกที่มันเป็นแบบไม่ตอบโจทย์เราต้องพยายามเคลียร์คือไม่ต้องเคลียร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่อย่างน้อยเราก็ต้องแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะเราต้องเคลียร์แล้วนะครับแค่เอาไว้เป็น สติเตือนเป็นเป็นอะไรที่มันเตือนใจอะว่าเราไม่ควรทำแบบนั้นอีกหรือเราควรที่ต้องปกป้องตัวเอง protect ตัวเองมากกว่านี้อะไรแบบนี้เราต้องเปลี่ยนพลังงานกับสิ่งที่เราเสียใจนะนะครับให้มันเป็น The Magician The Magician เนี่ยเราต้อง move on ให้ได้เป็น The Magician การ move on ของเราอะนะครับเราควรจะต้อง move on ในลักษณะที่ว่าเราต้องแก้ไขปัญหานะครับเราต้องพยายามอารุ่มอร่วยนะครับ คิงถือดาบคิงถือดาบขึ้นมาอันนี้ราศีธาตุลมเนาะ เอ่อเราต้องพยายามเคลียร์ปัญหาด้วยการอารุ่มอร่วยนะครับคิงถือดาบยังถือว่าดีนะเรายังสามารถปรับและแก้ไขได้เรายังสามารถยอมได้ถ้าเขายอมเราเราก็ยอมเขาแบบนั้นน่ะหรือเรายอมเขาเขาก็ยอมเรามันก็เป็นประมาณนี้ เขาเรียกว่าหยวนหยวนกันแต่ถ้าเกิดได้ราชินีถือดาบแล้วเอ้ยนะครับคือไม่ลงตัวเด็ดขาดอันนั้นคือจบเป็นจบตัดเป็นตัดอะไรนั้นอันนั้นคือสุดโต่งเลยแต่ราชาเนี่ยขนาดเป็นถึงราชายังใจอ่อนกว่าราชินีถือดาบอีกนะครับแปลว่าเรากับเขายังสามารถอารุ่มอร่วยกันเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเหตุผลมันฟังขึ้นเราก็พร้อมที่จะ follow ได้นะครับหรือถ้าเหตุผลของเรามันฟังขึ้นเขาก็ follow ตามเราได้นะครับเขาก็ปฏิบัติตามที่สิ่งที่เราต้องการจะเคลียร์ได้คิงถือดาบเนี่ยแปลว่าถ้าเราให้แบบ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวให้โอกาสเหรอแล้วก็ให้ให้แบบเขาเคลียร์เขาก็จะเคลียร์ให้เราเพราะว่าอะไรคิงถือดาบคือการปรับการเคลียร์แต่มันต้องมีแบบอารมณ์อร่วยกันไม่ใช่ไปจัดเขาไม่ใช่ไปตัดสินเขาก่อนอะไรแบบนั้นนะครับไม่ใช่ไปจุดประเด็นก่อนเนาะอันนี้เราก็ต้องให้เขาค่อยๆปรับค่อยๆเคลียร์ไปยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีชัยชนะความสำเร็จจากไพ่หนึ่งดาบเห็นไหมครับหนึ่งดาบมาแปลว่าเราสามารถมีชัยชนะความสำเร็จได้เราสามารถที่จะตัดนะครับไม่ว่าคุณจะตัดจบ หรือคุณจะตัดเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่มันก็มีโอกาสได้ทั้งนั้นแหละอยู่ที่ว่าตัวเราจะตัดจบแล้ว move on หรือเราจะตัดแล้วเราเพื่อที่จะต่อทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการแก้ไขปัญหานะครับมีสติแล้วก็แก้ไขปัญหา The Magician มายังไงคุณก็แก้ได้นะครับความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนาและเติบโตไปข้างหน้าได้จากไพ่ อัศวินถือถ้วยอัศวินถือถ้วยคือธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับบางคนอาจจะคบอาจจะดิวอยู่หรือราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนมีสองธาตุราศีนะครับที่มีโอกาสที่จะแบบ กลับมาคืนดีกันกลับมาสานสัมพันธ์กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอัศวินถือถ้วยเนี่ยเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขานะครับ The Empress แปลว่าเขายังสามารถที่จะเลือกเราเป็นตัวจริงสามารถที่จะยังมีความสุขความสมหวังในสิ่งที่เขา ปฏิบัติต่อเราเราปฏิบัติต่อเขายังไปในทิศทางที่มันเป็น positive นะครับเขาเติมเต็ม ชีวิตความรู้สึกให้กับตัวเรานะครับให้เรามีความสุขความหวังที่ดีลงเอยกันได้ไพ่หกถ้วยนะครับใครที่มีปัญหาใครที่ move on มาแล้วมีปัญหาจบมาแล้วเลิกลามาแล้วหรือกำลังรอคอยอยู่กับความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่ความรักนั้นจะกลับคืนมาคืนดีกันนะครับมีไพ่หกถ้วยเห็นไหมหกถ้วย The Empress แล้วก็อัศวินถือถ้วยมีโอกาสสูงมากที่เขาจะกลับมาหาเราเพราะเขายังเห็นเราเป็นตัวจริงเห็นไหมครับ เขายังเห็นเราเป็นตัวจริงแต่หรืออาจจะได้คอมมิตเมนต์ด้วยนะครับ เราต้องรู้จักที่จะอารมณ์อร่วยต้องรู้จักที่จะคลี่คลายสถานการณ์ต้องแก้ไขปัญหานะครับไม่ใช่ว่านอยไม่ใช่ว่ายึดติดไม่ใช่ว่าแบกรับอยู่ฝ่ายเดียวเราต้องพยายามปรับแล้วก็คุยกันแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฟังดีๆนะครับปรับแล้วก็คุยกันไม่ใช่เรียกร้อง ไม่ใช่แบบใช้อารมณ์แล้วก็ไปเรียกร้องไป judge เขาแบบนั้นไม่ดีไม่ได้นะครับอยากได้อะไรอยากให้เขาทำอะไรหรืออยากมีอะไรควรบอกเขาดีๆนะครับถ้าเขาถ้าเราบอกแล้วเราทำทุกอย่างแล้วเขาไม่คือคือเขาไม่ follow เขาไม่ทำตามในสิ่งที่เราบอกเลยนะครับเราก็ต้องกลับมาพิจารณาก่อนว่า เรามีแต่ขอเขาหรือเปล่าเราไม่เคยทำอะไรเพื่อเขาหรือเปล่า ถ้าใช่อันเนี้ยมันก็สมควรที่เขาก็จะไม่ได้ทำตามเนาะแต่ถ้าเกิดเราทำดีกับเขามาเยอะแต่เราบอกให้เขาปรับให้เขาจูนให้เขาแบบทำเพื่อเราบ้างอันเนี้ยเขาไม่ทำแสดงว่าเขาผิดแล้วแหละอันเนี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยเราสามารถจัดเต็มได้แล้วเพราะว่าเขาไม่ปฏิบัติตามเพราะเราทำทุกอย่างหมดแล้วแต่เขาไม่แบบเขาเอาเปรียบเราเอาง่ายๆนะครับเราก็สามารถจัดการได้อันเนี้ยโอเคแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีแต่เรียกร้องเรามีแต่ทำแต่เขาเนี่ยเขาก็เหนื่อยนะที่จะต้องแบบ follow ตามเราอะเขาก็เหนื่อยนะเขาก็ไม่แบบเขาก็ไม่เป็นตัวของตัวเองนะถ้าเรามัวแต่เรียกร้องเรามัวแต่อยากให้เขาทำในสิ่งที่เราต้องการอันเนี้ยเราก็ต้องลองปรับมุมมองดูก่อนว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันเข้าข้อไหนบ้างถ้ามันเข้าข้อที่ว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาไม่ follow ตามเลยนะครับเราแบบโอ้โหทำทุกอย่างอะไรก็ยอมอะไรก็ทำแล้วแต่เขาไม่ทำเลยอันเนี้ยบอกเลยนะครับเราก็พยายามจัดการเขาได้อยู่ก็เด็ดขาดไปเลยแต่ถ้าเกิด เรานะครับทำอะไรแล้วเราแบบไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเราแบบเรียกร้องเราเป็นฝ่ายที่แบบรออย่างเดียวอันเนี้ยมันก็ต้องหันกลับมายืนด้วยตัวเองก่อนนะครับเราถึงจะสามารถไปเรียกร้องอะไรกับเขาได้เพราะถ้าเกิดเรามีแต่อยากได้เราก็ต้องเป็นผู้ก่อนที่เราจะเป็นผู้รับที่ดีเราก็ต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะครับเนาะเพราะ The Empress แปลว่ายังไงเราก็ต้องทำคุณงามความดีไว้ก่อน take care ดูแลกับเขาไว้ก่อนเขาถึงจะเข้าหาเราจากอัศวินถือถ้วยและก็จะสามารถกลับมามี ความรู้สึกดีๆกับเราอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ